สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับคลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดู เจ็ด เกมตามไทม์ไลน์ที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับสำหรับการตั้งเป้าของเอ่อกลุ่มบริหารนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าจะประเมินผลงานของเอริกเทนฮากใน สิบ เกมแรกของฤดูกาลนะครับซึ่ง สิบ เกมนี้ผมขอเอาที่บอลลีกในบอลพรีเมียร์ลีกก็แล้วกันนะครับในฟุตบอลลีกครับแล้วก็บอลยุโรปเนี่ยผมอาจจะไม่ได้หยิบมานะครับเอาเอา สิบ เกมในพรีเมียร์ลีกครับคุณผู้ชมครับ สิบ เกมนี้มีอะไรบ้างแล้วมันโหดมันหินขนาดไหนและความเป็นไปได้ที่เอริกเทนฮากจะอยู่ต่อหรือจะไปในช่วงโปรแกรม สิบ เกมนี้มันจะไปตัดลงตรงไหนมันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เทนฮากจะไปต่อเป็นไปได้หรือไม่ที่เทนฮากนั้นจะสามารถเรียกว่าพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินจากหน้ามือเป็นหลังมือฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับกลับมาพาทีมกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้หรือเปล่าน้ำหนักตรงนี้ก็อย่าไปทิ้งนะครับเพราะว่าหลังจากกลับมาจากโปรแกรมฟีฟ่าเดย์นั้นตัวผู้เล่นของเทนฮากก็ต้องบอกว่าก็ได้มาแบบอาวุธครบมือดังนั้นก็ต้องดูซะหน่อยว่าฝีไม้ลายมือเป็นอย่างไรหรือเทนฮากจะทำได้เพียงแค่ทรงๆแบบนี้หรือสารวันเตี้ยลงนะครับคลิปนี้ชวนทุกคนมาคุยกันนะครับและคลิปนี้ผมเอาบทสัมภาษณ์ของมานูเอล อูกาเต้นะครับที่มีบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวแบบ Official ออกมานะครับเกี่ยวกับการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกท่านครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กับ Channel Fluke Family นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจาก Channel Fluke Fam ครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันนะครับในคลิปคลิปนี้สองเรื่องหลักๆสองเรื่องใหญ่ๆนั่นคือ โปรแกรมของ United ในช่วงเราตีเป็นเจ็ดเกมในพรีเมียร์ลีกตามไทม์ไลน์ที่เป็นข่าวออกมาว่าอาจจะ เช็คผลงานแล้วก็ตัดกันที่ตรงสิบเกมอะไรแบบนี้นะครับจากฝ่ายบริหารนะครับว่าเจ็ดเกมที่จะต้องเล่นนั้นเป็นอะไรแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับผมไม่ได้พูดถึงบอลยุโรปนะผมเอาแค่พรีเมียร์ลีกมาคุยกันเนี่ยนะครับ ดูกันว่าเจ็ดเกมตรงนี้เนี่ยที่เหลืออยู่เพราะมันผ่านไปแล้วสามเนาะสามเกมแรกชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สองอีกเจ็ดเกมในพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างไรเรามาดูกันสักหน่อยว่ามันยากง่ายขนาดไหนครับทุกคนแล้วทุกคนทดไว้ในใจทดแต้มเอาไว้ด้วยนะนะครับว่าแต่ละเกมที่จะลงเล่นนั้นจะมีกี่แต้มนี่ยังไม่นับเงื่อนไขว่าถ้าเกิดว่าไปเล่นในยูโรปาลีกแล้วเกิดจะ เกิดแพ้ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับมันจะกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาขึ้นมาอีกเพราะว่าอย่างฟุตบอลยุโรปเนี่ยเกมยูโรป้ามีเกมเล่นกับทเวนเต้นะ มีเกมที่จะไปเยือนปอร์โต้อะไรประมาณนี้มีเกม เฟเนบาเช่อะอะไรราวๆนี้นะครับคร่าวๆก็ถือว่า ไม่ง่าย <laughs> ไม่ง่ายอ้าวมาดูกันครับถ้าเกิดว่าเราจะมานับนิ้วดูว่าเจ็ดเกมที่ แมนยูจะต้องเจอเทนฮากจะต้องเจอถ้าว่ากันตามการตัดตาม deadline ตัดเส้นตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ กลับมาจากโปรแกรม FIFA Day นะครับเอาสามเกมของเดือนกันยายนนะครับ แมนยูจะเล่นเป็นเกมเยือนนะ ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีกนะในพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็จะเล่นเป็นเกมเยือนต่อเนื่องเลยไปเยือนคริสตัลพาเลสนะครับ และแมนยูก็จะปิดท้ายในช่วงเดือนกันยายนด้วยการเล่นในบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาแค่กันยาก่อนนะแค่กันยาก่อนนะครับทุกคนมองว่ายังไงบ้างซึ่ง ในช่วงเดือนกันยายนของแมนยูเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับจะมีโปรแกรมบอลถ้วยทั้งในประเทศแล้วก็ในฟุตบอลยุโรป ในประเทศจะเล่นในบ้านเจอกับบาร์นสลีย์มีอยู่เกมหนึ่งนะครับแล้วก็มีเกมยูโรปาลีกนะครับที่จะเล่นในบ้านเจอกับทเวนเต้ซึ่งโปรแกรมเดือนกันยายนนั้นแมนยูจะมีเล่นทั้งหมดห้าเกมฮะ พรีเมียร์ลีกสาม ลีกคัพหนึ่งแล้วก็ยูโรปาลีกอีกหนึ่ง มีห้าเกม ถ้าเราขยายภาพขึ้นมาก็คือว่าห้าเกมนี้ ทรงมันออกมาเป็นแบบไหน ทรงบอลถ้วยเล่นกับบาร์นสลีย์ยังไงก็ต้องเอาชนะบาร์นสลีย์ให้ได้มันคงไม่น่าจะทุเรศทุลังขนาดคว่ำบาร์นสลีย์ไม่ได้มั้งนะครับ เล่นกับทเวนเต้แล้วเล่นในบ้านตัวเองก็ต้องเก็บทเวนเต้ให้ได้ นี่ตีว่าเป็นตีเข้าข้างกันเลยนะในบอลถ้วยก็ต้องสามต้องต้องชนะทั้งสองเกม ในพรีเมียร์ลีกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันกับเยือนพาเลสทุกคนมองว่ายังไงบ้างในความเป็นจริงแล้วโดยฟอร์มในขณะนี้อ่ะอันนี้แบบพูดแบบจริงๆเลยก็คือว่า ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันยังไงก็ต้องชนะ ถ้าเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันไม่ให้ไม่เอาว่าแพ้ด้วยเอาว่าแค่เสมอ ชะตาของเทนฮากก็แทบจะขาดวิ่นนะตรงนั้นแล้วก็ว่าได้นะครับ และเกมต่อมาบุกไปเยือนพาเลสที่ก็ต้องบอกว่าโอ้แมนยูเจอกับพาเลสใน ซีซั่นสองซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงานยากงานหินสุดๆนะครับปีที่แล้วทุกคนเห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าแมนยูเจอพาเลสแล้วโอ้โห บ้าบอคอหอยพอกนะครับเราก็รู้กันอยู่แล้วดังนั้น ก็เจอกับคนเดิมเจอกับโอลิเวอร์กลาสเนอร์เหมือนเดิมแม้ว่าจะไม่มีโอลิเซ่แล้วก็ตามนะครับแต่ก็ยังมีลูกจิ๊ดจ๊าดเหมือนเดิมครับเอเซ่ก็ยังอยู่กับทีมนะครับ แมนยูจะสามารถเก็บหกแต้มจากสองเกมนี้ได้หรือไม่อันนี้ถามใจตัวเองดูก่อนแล้วก็นัดสุดท้ายของเดือนกันยายนแมนยูนั้นจะเล่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งคือการเล่นในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ มองในความเป็นจริงโอกาสจะถ้าถ้าว่าโดยฟอร์มขนาดนี้นะถ้าโดยฟอร์มณตอนนี้โอกาสจะเก็บเก้าแต้มเต็มเนี่ย ค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากครับคุณผู้ชมค่อนข้างยากนะครับ แต่มันยังมีสิ่งที่ เรายังคาดการณ์กันไม่ออกนะครับอันนี้คิดแบบเข้าข้างกันเลยยังมีสิ่งที่คาดการณ์กันไม่ออกก็คือว่า เมื่อแมนยูได้ลุคชอกลับมาได้มาเนโออูกาเต้มายืนกลางได้ลาสมุสฮอยลุนกลับมา ทุกอย่างจะกลับมาดูดีขึ้นหรือไม่อันเนี้ย ต้องรอดูในช่วงเกมเซาท์แฮมป์ตันกับพาเลสราวๆนี้นะครับซึ่งคาดว่า ทั้งสามคนนี้ก็น่าจะใน ในเกมไม่เกินเกมพาเลสคงได้เห็นทุกอย่างครบแล้วอะ อย่างเรียกว่าอย่างดีที่สุดอย่างแบบหรูหราสุดก็คือเกมกับเซาเนี่ยกลับมาแล้วอาวุธครบมือเลย ซึ่งเกมนั้นเราก็คงน่าจะได้เห็นกันถ้าอาวุธครบมือแล้วกลับมาฟอร์มดีอ่ะก็ก็อาจจะพอไปกันต่อได้นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าไปกันต่อล่ะคราวนี้มาดูในช่วงเดือนตุลาคมครับทุกคนครับตุลาคมนะตุลาคมตุลาคม ตุลาคมแมนยูจะเริ่มด้วยการบุกไปเยือนแอสตันวิลล่า โอ้ผมทำเสียงเบาๆเลย <laughs> น่ากลัวจัด บุกไปเยือนแอสตันวิลล่า จากนั้นมาเล่นในบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีเกมที่บุกไปเยือนเวสต์แฮม นะนะครับมีเกมที่บุกไปเยือนเวสต์แฮมนะครับ พรีเมียร์ลีกเดือนกันยาไปแล้วสามนะครับแล้วก็เดือนตุลามีพรีเมียร์ลีกอีกสามก็คือหกแล้วนะเกมสุดท้ายถ้าเกิดว่าเอาเป็นเกมที่ตัดเลยนะครับเกมตัดเลยนะครับ นั่นก็คือเกมที่ แมนยูนั้น จะเล่นในบ้านเจอกับเชลซีนะครับสามเกมของเดือนตุลามีเยือนวิลล่าเล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ไปเยือนเวสต์แฮมแล้วก็ถ้าตัดที่สิบเกมแมนยูจะเล่นในบ้านเจอกับเชลซีครับอันนี้ยังไม่ได้นับโปรแกรมฟุตบอลยูโรปาลีกนะยังไม่ได้นับ ก็จะเห็นได้ว่า ถ้าเราว่าตามโปรแกรมบวกด้วยฟอร์มในขณะนี้ โอกาสแต้มหลุดระเบิดระเบ้อมีเยอะเหมือนกัน ถ้ากันยายนเอาตัวรอดได้ ตุลาก็ต้องพิสูจน์พิสูจน์กึ๋นของเทนฮากว่าการพาทีมไปเยือนแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คเนี่ยทำได้หรือเปล่า นี่คืองานยากนะครับ แล้วก็การไปเยือนเวสต์แฮมเอาเข้าจริงในช่วงเวลานี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนี่คือ ภาพที่ต้องบอกว่าจากสิ่งที่อาจจะดูไม่ถึงขั้นว่าโหดหินมากนักเมื่อตอนช่วงก่อนเริ่มฤดูกาล แต่พอเริ่มฤดูกาลมาสามเกมแล้วด้วยฟอร์มแบบนี้ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสแล้วก็ โชคชะตาของเทนฮากเนี่ย ช่วงสิบเกมอาจจะไม่รอดก็เป็นไปได้ ถ้าต้องใช้คำว่าถ้าก่อน ถ้าไม่สามารถงัดฟอร์มขึ้นมาได้ตอนนี้ อาจจะต้องฝากความหวังไว้ที่การกลับมาของแบ็กซ้ายตัวจริง มีแบ็กซ้ายอาชีพเล่น อ่ะดาโลอาจจะไปเป็นสำรองแล้วคอยหมุนเวียนเล่นในฟุตบอลยุโรปกับมาสลาอุยอะไรก็ว่าไปแต่ลุคชอกลับมาก็ต้องเป็นลุคชอเล่นแบ็กซ้าย มาเนียอูกาเต้ ถ้าร่างกายฟิตฟิตร่างกายทุกอย่างกลับมาสมบูรณ์แล้ว เกมที่ต้องตัวจริงอูกาเต้ก็ต้องเล่นตัวจริง ก็ต้องกล้าที่จะเอาคาเซมิโร่ไปนั่งสำรอง หรือเกมที่ มองว่า สามารถใช้อูกาเต้ลงเล่นตัวจริงพร้อมกับคาเซมิโร่ได้ก็ต้องกล้าที่จะ drop โคมิเมนูไปเป็นสำรอง นี่คือสิ่งที่เทนฮากจำเป็นต้องทำ นี่คือสิ่งที่เทนฮากต้องทำ ถ้า บริหารจัดการตรงนี้ไม่ได้แผนการทุกอย่างไม่ออก เกมครับ ลาสมุสฮอยลุนก็ได้กลับมาแล้วดังนั้นการไล่ press ในแดนหน้าแบบคมๆวิ่งคมๆแบบฮอยลุนก็จะกลับมาด้วย ทีมจะดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ถามใจทุกท่านแล้วก็ถามใจผมด้วย <laughs> นะครับผมก็ยังครึ่งๆกลางๆอยู่เลยบอกตามตรงนะครับเพราะว่าก็เอาตามตรงนะพูดตามจริงผมก็ยังแอบหวังว่าถ้าเกิดว่าสามคนนี้กลับมาก็ครบขอให้มันมีแบ็กซ้ายอาชีพให้คนเล่นขาซ้ายให้ได้ใช้ซะหน่อยอะไรแบบนี้อะไรอะไรมันน่าจะดูไหลลื่นขึ้นอ่ะเออมันน่าจะดูมันน่าจะดูดีขึ้นบ้างแต่จะดีขนาดว่าโอ้โห แบบขนาดว่าว้าวขนาดนั้นก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าการได้ลุคชอกลับมาอะไรอะไรน่าจะดีขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะมองยังไงเม้นแชร์คุยกันได้เลยนะครับกับ เกมที่ผมพูดถึงตรงนี้นะครับ คราวนี้มาดู เรื่องของบทสัมภาษณ์ซะหน่อยครับของมานูเอล อูกาเต้นะครับกับการได้มา สวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ก็หวานเจี๊ยบหลายเรื่องเลยนะครับกับคำถามที่ว่ารู้สึกยังไงบ้างว่าตอนนี้มาเป็นนักเตะแมนยูแล้วนะครับอูกาเต้บอกว่ามันคือความเป็นจริงที่รู้สึกว่ามันเป็นการย้ายทีมที่ยาวนานแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้วก็มันจบลงแล้วกับถามที่ว่าอะไรทำให้ตัดสินใจเลือกแมนยูเจ้าตัวบอกว่ามันคือประวัติศาสตร์แล้วก็ทุกคนต่างรู้ดีว่าสโมสรนี้ยิ่งใหญ่แค่ไหน ฟาคุนโด เปเลสตรีเล่าเรื่องเกี่ยวกับ แมนยูให้ฟังบ่อยๆเลยนะครับเล่าเกี่ยวกับบรรยากาศที่โอลด์แทรฟฟอร์ดบอกว่าน่าเหลือเชื่อมากๆตื่นเต้นมากๆมีคำถามว่า รู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมใหม่นะครับก็บอกว่าเขานั่งดูเกือบทุกเกมเลยที่ช่วงทีมนั้นลงเล่นในช่วง pre-season นะครับรวมถึงฤดูกาล รวมถึงช่วงแรกของฤดูกาลได้คุยกับมาร์ติเนสนะครับได้คุยกับบรูโน่ด้วยนะครับแล้วก็ได้คุยอะไรกันเยอะมากก่อนที่จะย้ายมาเล่นที่นี่นะครับ มีคำถามว่าตัวเองเนี่ยชอบที่จะจ่ายบอลไม่ใช่แค่สกัดบอลได้เพียงอย่างเดียวใช่ไหมนะครับเขาก็บอกว่าก็ใช่ผมมีความคิดที่ว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานได้หลายอย่างเลยเขารู้สึกว่าเขาทำได้โอเคกับการแย่งบอลและก็ทำได้ดีในขณะที่ครอบครองบอลด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เชื่อว่า แมนยูนั้นจะช่วยให้เขานั้นพัฒนาทักษะเหล่านี้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างดีนะครับก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์แบบ แนวเชิงบวกเนาะก็หวานเจี๊ยบนะครับตามภาษาของนักเตะใหม่ที่เข้ามาร่วมทีมนะฮะ คลิปนี้ผมมีทิ้งท้ายนิดหน่อยก็เป็นเรื่องเชิงบวกแหละเมื่อกี้จริงๆเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วแหละทุกท่านนะครับนั่นก็คือการที่แมนยูนั้นจะกลับมาติดอาวุธแบบครบมือหลังจากจบจากโปรแกรมของ FIFA Day นะครับอาวุธครบมือมีอะไรบ้างนะครับอันหนึ่งเริ่มด้วยลาสมุสฮอยลุนเจ้าตัวนั้น ซ้อมเดี่ยวที่แคริงตันแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้เห็นภาพของการซ้อมเดี่ยวของเขาก่อนหน้านี้แล้วนะครับตามกำหนดการเนี่ยเจ้าตัวก็จะกลับมาลงสนามได้ ช่วงหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติในช่วงของโปรแกรม FIFA Day พอดิบพอดีถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดฮอยลุนก็จะกลับมาซึ่งคงจะเป็นเกมกับเซาท์แฮมป์ตันนะฮะ ลุคชอบ้างนะครับเจ้าตัวเนี่ยเตรียมที่จะกลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบในสัปดาห์หน้าซึ่งก็คาดว่าจะมีชื่อในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเหมือนกันแต่จะมีแบบตัวจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง มาเนียอูกาเต้บ้างครับก็เตรียมที่จะประเดิมสนามให้กับทีมหลังจากจบโปรแกรมทีมชาตินะฮะซึ่งเจ้าตัวนั้นจะได้มีเวลาซ้อมกับทีมเพิ่มเติมอีก สองถึงสาม วันหลังจากที่เดินทางกลับมารายงานงานตัวกับทีมนั่นเองนะครับอันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาฝากกันในคลิปคลิปนี้นะครับทุกคนมองยังไงบ้างนะครับมาเม้นต์มาแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับทั้งเรื่องของโปรแกรมนะครับแล้วก็เรื่องของนักเตะที่จะกลับมาในช่วงหลังจากโปรแกรมในช่วง FIFA Day นะครับ คุณผู้ชมครับคลิปนี้ผมทิ้งท้ายนะครับเช่นเคยครับด้วยโปรแกรมไปดูบอลพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับมามะอยากอยากชวนไปดูบอลด้วยกันนะครับไปดูด้วยกันไปร่วมหัวจมท้ายด้วยกันครับแฟนผีเรานะฮะทริปนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับถึง ห้า ธันวาคมนะครับทีนี้ผมจัดกับพี่ชัยสรุตนะครับแล้วก็บริษัท บี ซี Journey นะครับเราวางโปรแกรมไว้สองเกม อยากให้ดูเกมในบ้านแล้วก็อยากให้ดูเกมเยือนด้วยนะครับเกมในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะลงมาที่ลอนดอนนะครับแล้วก็ไปดูเกมที่เอมิเรตสเตเดียมด้วยกันแมนยูบุกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้นะครับตอนนี้เปิดราคาเป็น Early Bird อยู่นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นะครับจะอยู่ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับที่เปิดราคา Early Bird นาน มาขนาดนี้นะครับเราอยากให้ทุกท่านได้ใช้เวลาในการตัดสินใจเต็มที่นะครับเพราะเนื่องด้วยว่าทางสถานทูตแจ้งมาว่าตอนนี้จะใช้เวลาในการทำวีซ่าประมาณหนึ่งเดือนนะครับไม่อยากให้ไปเร่งตอนท้ายนะครับเดี๋ยวมันจะ มันจะกดดันเวลาวีซ่ายังไม่ออกสักทีนะครับจะได้ทำวีซ่าแล้วก็ได้ผ่านสบายๆไปเลยนะครับจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวด้วยนะครับ หลังจาก Early Bird แล้วราคาจะขยับเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาททริปนี้นอกจากดูบอลนะครับ route ของเราจะมาตั้งแต่ตอนเหนือเลยนะครับเราจะไปเที่ยวสกอตกันก่อนจากสกอตนะครับเราจะลงมา ปักหลักลงหลักปักฐานกันที่แมนเชสเตอร์นะครับทั้ง stadium tour นะครับไปช้อปปิ้งเมกาสโตร์นะครับไป hang out ไปปาร์ตี้กินดื่มด้วยกันจากนั้นเราก็จะลงมาที่ลอนดอนนะครับมีแวะ Bicester Outlet ไปช้อปปิ้งด้วยนะครับท่านใดมีของต้องซื้อฝากทางบ้านเนี่ยเดี๋ยวเรามีแวะ Bicester Outlet ให้นะครับจากนั้นไปเที่ยวลอนดอนด้วยกันนะครับแล้วก็เราก็จะดูเกมที่แมนยูนั้นบุกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับท่านใดสนใจนะครับโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับแคปหน้าจอนี้เอาไว้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะฮะ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 นะครับ Fluke Family ใช้สรุปไปกับทุกท่านในทริปนี้แล้วเราจะไปดูแลไป hang out ไปปาร์ตี้ไปสนุกสนานด้วยกันแบบเต็มที่แน่นอนพร้อมกับบริษัท บี ซี Journey นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ